การเวลาผ่านมาเพิ่งมีได้ 2,500 กว่าครั้งเท่านั้นเอง นะจ๊ะ วิสาขบูชานี่เพิ่ง มีได้ 2,500 กว่านะ นี่แถวๆนี้ พระอาจารย์ นิโคลัสเนี่ย ท่านไปตะวันออกกลางเนี่ย ไปเจอชาวพุทธศรีลังกานะ ยังรักษา ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธ ได้ดีทีเดียว ก็จะมารวมกันสวดมนต์ไหว้พระ ในวันพระ และก็ สอนพระสูตรต่างๆ พุทธประวัติกะให้ลูกหลานของตัวเนี่ย ตัวเล็กตัวน้อย ให้ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องพระสูตร และก็พุทธประวัติ และก็เป็นเด็กที่ช่างซักช่างถาม เกิดที่ตะวันออกกลางเพราะว่า พ่อแม่ ชาวศรีลังกาไปทำงานที่นั่น อยู่นาน แถวนั้นจะมีชาวพุทธศรีลังกา หลักล้านขึ้น กระจายกันอยู่ หลายๆประเทศในแถวตะวันออกกลาง ยังรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธได้แข็งแรงทีเดียว ทีนี้ท่านทึ่งดิ พระอาจารย์นิโคลัสท่านทึ่ง ไม่ทราบบาฮาเรนหรือที่ดูไบเนี่ย คือมีเด็กชาวพุทธศรีลังกา ท่านบอกว่า อายุก็ 4-5 ขวบแล้วแถวๆนี้ เพราะท่านยืนแล้ว หัวเด็กประมาณเข่าท่านน่ะ เข่าท่าน ท่านก็เอ็นดูนะ พูดคุยสอนเรื่องธรรมะ ให้เด็ก ท่องพระสูตรให้ฟังโอ้โห ม้วนเดียวจบเลย ท่องพระสูตร แล้วก็ พุทธประวัติ พูดได้ ทีนี้เด็กตัวเล็กที่สุดเนี่ย ถามพระอาจารย์นิโคลัส เอาเรื่องเหมือนกันแหละ ทำไม เจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติแล้วเดินได้7 ก้าว โอ้ จะตอบอย่างไงให้เด็กไม่กี่ขวบรู้เรื่อง ไอ้บอกสูงไปก็ไม่เข้าใจ แต่เด็กถามคำถามลึก ครูไม่ใหญ่เคยเจอเด็กสัก 3-4 ขวบ หลวงพ่อครับนิพพานไปยังไงเอาละโอ้ ถามเรื่องนิพพานอยู่แล้วเนี่ย ดูตัวนิดเดียว <laughs> มันยากนะ นี่พระอาจารย์ที่คนเจอเองแล้วนี่ เจอเด็กถาม ก็ บอกเขา บุญบารมีของท่าน ก็ไม่ทราบเด็กจะเข้าใจแค่ไหนนะ มันน่าจะ ถ้าเป็นครูไม่ใหญ่ก็จะตอบเป็นขั้นตอนไง ค่อยๆคุยกับเด็ก เพราะเด็กเราจะไปซีเรียสไม่ได้ธรรมะเป็นของยากอยู่แล้วอย่าไปทำให้มันยากยิ่งขึ้น ต้องทำของยากให้ง่าย อ๋อที่เจ้าชายสิทธัตถะเดินได้7 ก้าวเหรอ เด็กน้อย เพราะใจสั่งมา
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา Oh yeah.
ใจสั่งมาให้ เดิน7 ก้าว และอะไรสั่งใจมาล่ะ อ๋อ บุญบารมีของท่านไง ที่ท่านสั่งสมมาเยอะแยะสั่งใจมา เป็นแหล่งกำเนิดของใจ ที่มาของความคิด และก็อานุภาพ อันไม่มีประมาณที่เหนือธรรมชาติ ก็ บังเกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆเล่าให้เด็กฟังอะไรกันไป น่าจะเป็นอย่างนี้นะเพราะเด็กตัวเล็กอะไม่กี่ขวบเอ๊ะเราจะพูดยังไงให้เด็กเข้าใจแล้วก็ค่อยๆทยอยคือพูดให้ชวนเด็กชวนติดตามแล้วหน่อย แต่คุยนั่นคุยนี่ยากมันจะตอบว่านิพพาน อยู่ที่ไหนไปยังไงกับเด็กเนี่ย เจอไปแล้วอะ ดีแล้วพระอาจารย์นิโคลัสไปเจอซะบ้าง